เฮ้ยมาแล้ว
อ๋อ ไม่เรื่องแล้วเนาะ
อุ้ยเกือบเฮีย
เรียบร้อยทุกคน โอ้จนมืดนะ เรียบร้อย กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆคนที่รอการ อ่าติดตามการขึ้นป่าของเฮาวันนี้ก็กำลังเดินทางขึ้นป่าทุกคน ไปกับอ่าน้องชายสองคนนะเอารถไถนี่แหละ นายพรานขี้เพี้ย คนกำลังขับรถนะ เมื่อนี้ก็เว่ากันกับทีมงานว่าสิเดินทางขึ้นป่าเฮาก็เลย ขึ้นมาก่อนทุกคน เอารถไถขึ้นมาก่อนเพราะว่ามันซ่า เฮาก็เลยขึ้นมาก่อนแต่บ่ฮู้ว่าทีมงานจะขึ้นมานำหรือบ่ แต่ที่แน่ๆนะพานนวดบ่ได้ขึ้นมานำทุกคน อ่าเมียเพิ่นบ่ให้มา สงสัยบ่ได้เฮ็ดเวียกบ้านการเฮือนก็บ่จัก นะ ให้ติดตามเบิ่งทุกคนขึ้นป่ารอบนี้อ่าบ่บอลหรือ ในพานขี้เพียสิมานหรือบ่นะสองคนเฮา สิได้พาเพิ่น กินขี้เพียอยู่บ่รอบนี้หรือว่าสิได้กินแต่แจ่วนะ ลุยลุยทุกคน ติดตามนำกันยาวๆ ตอนนี้ฮะก็เดินทางมาฮอดด่านทุกคน มีเวลาไปหากินแรงอยู่นะ อากาศนี่ก็บ่ค่อยล่มมาได้มื้อนี้ มีหวังอยู่ กันหาบ่ได้ก็คือว่า บ่วิดเข้าละล่าเลยทุกคนมื้อแรกเนี่ย เดี๋ยวจะไปจอดรถในห้องน้อยๆนี่แหละก็ แวะหาอยู่หากินก่อนนะ ผ่านไม้เพิ่น ไปหาดักยิงไก่ยามแลง ไปหาแยกย้ายกันไปหาดัก อ่าไก่ป่ายามแลงก่อนทุกคนนะวันนี้บ่ค่อยลมปานใดคันไก่ป่าคันก็มีโอกาสหลาย ที่จะได้มันนะ เดี๋ยวแวะหาอยู่หากินก่อนทุกคน ขึ้นไปถึงพุ่น อ่าแม่นแต่ไก่ก็ยันหายากนะก็เลยแวะระหว่างทาง มื้อนี้ก็หวังว่าสิได้อ่าขี้เพียมาให้ <laughs> ในพานใหม่เพิ่น
นายพรานขี้พี่อ่ะบ่
<laughs> ในพานขี้เพีย
สบายดี
ฝากไปติดตามเพิ่นเด้อทุกคน ในพานฝึกหัดเพิ่นกำลังฝึก
พรานฝึกหัด
กำลังฝึกให้เป็นนายพราน มื้อนี้แต่งให้เพิ่นไปหานั่งดักไก่ขึ้นคอนถ้าเบิ่งว่าสิได้ สิได้แนวกินแรงหรือบ่ทุกคนนะ บ่แม่นสิเอาแต่ไก่ได้ก็หอกมากก็เอาโลดได้ จะน้อยว่า
ที่
ทาแต่ไก่
ได้หมูบ่จัก
อ่า อ่ะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนทุกคนมื้อนี้ หวังหวังว่าทีมงานน่าจะมานะคันบ่มาก็แม่นว่าสองคนเลยนะลุยมื้อนี้ คันโชคดีก็ คือเฮาเว้าหั้นแหละดอนตัวนี้ อ่าเขาเจ้าขึ้นมาหาเห็ดบดรอบก่อนนี่ พ่อฟ้านทุกคน คันมือมันสิเป็นของเฮาก็บ่แน่นะมันอาจจะมาหาเฮาก็เป็นไปได้ จังไดก็ติดตามนำกันทุกคน พุ่นเฮาสิไปทางพุ่นแหละ เห็นบ่นั่งดักไก่ทุกคน ไก่อยู่ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวมันจะลงมานอนแถวนี้แหละ นี่ไก่มันกันเชิงนี่นะ บ่ไก่ปานไหน แก้มด้านนี่ พุ่นยับไปพุ่นแหละ รู้สึกว่ามันจะอ้อมไปทางนั้นเดี๋ยวจะอ้อมไปลัดหน้ามัน อ้อมไปลัดหน้าแล้วก็ต่อเสียงเบิ่งทุกคน พลาดแล้วทุกคน ไก่มันเข้ามา เข้ามาหันอ้อมมาพี่นะ มาโผล่อยู่นี่นี่ไกลๆเลย ยังมีเสียงไก่แม่อยู่ บ่ได้แล้วไก่นะ บ่มีโอกาสได้ เพราะว่าตัวผู้มันตื่นไปแล้ว อืม เรียบร้อยทุกคน โอ้จนมืดนะ เรียบร้อย โอ้ เดี๋ยวสิเอาไก่ทุกคน แต่บ่แม่นไก่นะเฮาได้เนี่ย บักใหญ่เลยทุกคน เรียบร้อย มาดักไก่ขึ้นคอนไก่กับพ่ออยู่ แต่ว่า จักมันนอนบนใดดื้อยืนฟังอยู่ ผัดเห็นก็หอกมานะ ถือว่ามื้อนี้บ่ได้กินข้าวละล่าแหละทุกคน มื้อเดินทางก็ได้ซำนี้ก็โอเคแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราจะเลาะออกไปนอกไปแล้วบัดนี้ ออกมานอกนี่ก็ยังแจ้งอยู่เลยทุกคน แต่ว่าอยู่ในดงนะมันมืดเลย ขาดของเฮาสิบ่ได้จำแจวนะบัดนี้ ของเพราะว่าของอยู่ของกินเฮาก็บ่ได้ถือมาเลย เดี๋ยวไปเบิ่งในพานขี้เพียเพิ่นสิ ว่าจังไดพ่อไก่นอนอยู่บ่ หาก็มาฝึกงานทุกคน เฮาก็โอ้ เสียดาย โอกาสที่จะได้ไก่ ตอนเว้นเลย ไก่เข้ามาแต่ว่ามัน <coughs> มันย่างเรื่อยๆมันใกล้มาก เฮาก็ซอดมาอีกข้างหนึ่งนะบนเฮาอยู่มันแคบนะ พอดีมันเห็นก่อน ไป อันนี้แม่นด่าน ด่านขันทุกคนอยู่พุทธจะมีขัน หินที่มันคือขันนะ ตั้งจงกอยู่กลางด่านเลย ตอนนี้มาฮอดรถเลย เดี๋ยวมาถามเบิ่งนายพรานนั้นฝึกหัดเพิ่นเป็นจั่งใด
บ่ทันยิงพี่น้องเอ้ยไก่มันแล่นเข้ามาบ่จักแนวเฮ็ดขมัง
อืม
สิยกปืนสิแน่ ยกแล้วว่าสิเน่เล็งนะ มันผัดเห็นก่อน แล่นมาจกโจะแจ้งๆเลยนะโล่งๆเลยมันแล่นมานะ
เออ
ไก่ตื่นคนคนก็ตื่นไก่
การตัดสินใจไวนี่ฮะ
เออ
มีโอกาสอยู่เนาะ
คันว่าตัดสินใจไวนี่มีลุ้น ได้ลั่นและมีลุ้นนะ มันก็บ่ได้ใกล้เดี๋ยวประมาณสิบเมตร
อืม
สิบห้าเมตรแล่นเข้ามา
นะ ถือว่ามื้อนี้ยังบ่ผ่านมื้อนี้
ยังยัง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราจะย้ายอ่ารถขึ้นไปอยู่เทิงพู้นแหล้วทุกคนเพราะว่าบ่อนนี้เรามาจอดแวะหากินก่อนระหว่างทาง เพราะว่าแถวนี้ ไก่มันหลายทุกคนไก่หลายเราก็เลย คิดว่าสิได้ไก่ไปกินแลงมื้อนี้บ่ได้ มีแต่กระหอกนี่แหละเพียกระหอกนี่แหละให้เพิ่นกินก่อนมื้อนี้ ติดตามนำกันทุกคนผู้บ่อนนอนเฮาอยู่เทิงพู้นนะ
ของมัก
มาฮอดแล้วทุกคนฮอดบ่อนพักของเฮาแล้วนะขนเครื่องลงก่อนตอนนี้ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่พักแล้วทุกคน เดี๋ยวขนเครื่องขนของลงไป บ่อนที่เฮาจะนอนก็คือนอนในถ้ำนะมื้อนี้
อ๋อคักอีหลีเนาะบ่อนนอนนี่
โอ้อันดับหนึ่ง
ปานเฮือนนะทุกคนความกว้าง ครั้งแรกได้มานอนนี่นี่
สงสงสัยเขาบ่ไก่นี่ น่าจะเลยขึ้นไปด่านสูง
นั่นนะ
ฮ่า ฮะเดี๋ยวกับคนเครื่องคนของลงมาให้มันแล้วแล้วก็ดังฟืนดังไฟเฮ็ดกินครับบัดนี้ มารอบก่อนนี่เฮา พวกหมอก็นึ่งหมอแกงนี่บ่ไก่ถือขึ้นเทิงหมดเลยแต่มารอบนี้เฮาก็ถือหม้อหนึ่งแล้วก็หวดมาพร้อม แต่ว่าหม้อหนึ่งกับหม้อแกงนี่เป็นอันเดียวกันเลยเด้ เฮาจะ คันแม่นอยากเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงก็ต้องใส่หม้อหนึ่งคือเก่า คิดว่า เขาบ่ไกลนี่มื้อนี้น่าจะบ่ได้หยังกินเพราะว่าเขาเจ้ามา อ่าช่วงแลงๆแหละน่าจะบ่ได้ไปทางใดนะ รอบนี้ ถ้วยบ่มีทุกคน ครกก็บ่มีก็ตำเส้นนี้แหละขวด เอ็ม ร้อย ในเรื่องอยู่ได้เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันจะเป็นตากินหรือบ่มื้อนี้ ตำบักเผ็ดใส่ขวด เผาเห็นได้นะกะลกนะแม่
ลกแล้วบ่
อะโกย มักเผ็ดเนาะ นั่น ใส่ได้หลายประโยชน์เนาะโอ้ ใส่ สมุนไพรเล็กน้อยทุกคน พอได้ให้มันนัว ใส่เลย นี่ทุกคนมื้อนี้เฮาเอามักโม่มานำ เดี๋ยวเฮาจะกินตัวแดงๆนี่หมดแล้วก็เฮ็ดถ้วยนะ ถ้วยมักโม่ทุกคน
กินมักโมแล้ว
มามามา
พอดีอิ่มบ่ได้กินซะนะ
<laughs> อย่ามัน
กินเถอะกัน
ผักกะหรี่มักโม่นี่กับมักโม่อันน้องสาวปลูกได้เนี่ย มัวปลอดสารพิษ
มีแต่สารเคมี ใส่แต่ปุ๋ยคอกนะทุกคน ครับครับครับ ได้ทีแล้วทุกคน
ได้หรือบ่
อืม
<laughs> คันยังบ่ได้มันสิหมดได้บัดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
เอาเลยนะ
เอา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  มามามากินข้าวนำกันทุกคน
แต่ว่านั่งอยากหยาบนิดนึง
อ้าวกระหอบมันยามเนาะนี่ ใส่ถ้วยมักโม่ โอ้ถ้วยนี่กินแล้วโยนทิ่มเลย เก็บเอาไหม
โยนทีมเลยเก็บเอาบ่ <laughs> กลุกกลุกกลุกอยู่ ปานยกจัน
เฮ้ยมาแล้ว
อึบอึบอ๋อ ไม่เรื่องแล้วเนาะ
อุ้ยเกือบเฮีย
มันจะบอก
หืม
ยังอยู่
ยัง
ฮะอะไรจึงตักเอา อ๋อตัว
ว้าอย่างนี้มันอยากคือโจ๊กนี่ไหม
หักลีถ้วยกัน
ยังดีแต่มีบ่วงเนาะ ใช้บ่วง
อืม
นี่ ในพันขี้เพียเพิ่นอยากแบบนี้นะ ขี้เพียฮักตอนเพิ่นชิมนะเพิ่นยังบ่เอาไปได้ขี้เพีย
หักเลย บอกมันยังบ่เห็น หามา เลยเฮ็ดหน้าหน้าปะ
ทุกคนอายฮ้อนหวนๆเลย ขาดยังสิว่าโชคดีบ่ได้จำแจวมากินข้าวแล้วก็ พากันพักผ่อนนะทุกคนคันมันบ่ล่มก็จะได้พากันไปหาเลาะกันมาเลย อ่ะใช้บวงเจ้าได้จ้ะ มื้อนี้ก็ทรหดขนาด เครื่องปรุงก็บ่ครบบ่แม่นหม้อบ่มี อืม
มามาทุกคนกินข้าววันนี้ นี่เอาเพียเขาเลยนี่
ขี้เพี้ย
ขี้เพียได้นี่ หอมเลย
อืมอืม
อำลำอีกแล้ว
อำลำเลยบ่
ขมกำลังดี
ได้หมูเด้เนาะให้เพิ่นเฮ็ดจักบาทขี้เพี้ยหมู
หมูก็มีเพียวอ่ะ
โอ้ยมีแล้วเนาะ
ต้องลองต้องลองครับ ถ้าได้หมูนี่
จัดเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาจะจัดให้ แต่ว่าแซ่บอะไรได้เพียอัน ก็หอบตัวนี้
แซ่บขนาด อืมใส่น้ำบักหลายจนหมด
บ่แม่นหมดน้ำหยังได้หมดน้ำซิมบ่
อืม สุดยอดเลยว่ะ
มีแห้งทุกคน หิวข้าวจนเส้นอยู่ป่า
ได้กระหอกเทา หยาบขนาด จะโผล่มาทำไม ใส่ถ้วยบางโมงก็หอมๆแล้ว หอมหอมบางโมง
นี่คือแกงใส่มักผักเนาะ
อืม
กินมันนะ
หอมมาก กินข้าวแล้วก็เบิ่งก่อนทุกคนว่า ทุกเฮาสิได้ไป เลาะการหรือบ่เบิ่งสภาพอากาศก่อนเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็ รอดไป รอดไปย้อนกระหอก หวังว่า อ่าทีมงานน่าจะขึ้นมาแต่ว่ามื้ออื่นเฮาจังขึ้นไปเบิ่ง อยู่เทิงว่าเขาเจ้าขึ้นมาหรือบ่ แต่คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาก็จะได้มอดไปส่ำนี้นะทุกคน เป็นไดอิ่มอยู่บ่
อิ่ม พอดีอิ่มนะ
บ่ได้อิ่ม
อยากกินยังเหลืออยู่
บักกะทินนี่ก็
โอ้
อ่ะกินข้าวแล้วก็หาบ่อนนอนได้ทุกคนบัดนี้นะ จังได๋ก็คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาก็จะได้มอดไว้ส่ำนี้นะทุกคนขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามา ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอ่า สองไอ้น้องพวกเฮา มื้อนี้ ก็จะได้มอดไว้ส่ำนี้นะถ้าติดตามเบิ่งคลิปหน้าทุกคนว่าจะมานหรือบ่มานทุกคนเลย ขึ้นมาป่ารอบนี้